สวัสดีครับทุกคนไร่ใจดีเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ไร่ใจดีจะพามา ทำปุ๋ยหมัก สูตรสำหรับปลูกทุเรียนนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นไร่ใจดี ทำการทดสอบทดลองปลูกทุเรียนด้วยวิธีการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่ดูมาจากที่อื่นนะครับเราก็มาทดลองดูแล้วแต่ก็ ยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นักเราก็เลยทำการคิดค้นสูตร สำหรับของเราเองเพราะว่าเรามองเห็นว่าในที่ดินที่เราปลูกเนี่ยในภาคอีสานส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับว่า สภาพของดินเนี่ยขาดธาตุสารอาหารต่างๆมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุเรียนปลูกแล้วตายนะครับเพราะว่าเขาไม่มีอาหารที่จะไปหล่อเลี้ยงตัวเองนั่นเองนั่น จึงทำให้ไร่ใจดีนั้นคิดค้นสูตรสำหรับดินปลูกทุเรียนขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเผยสูตรพร้อมวิธีการปลูกที่ ไร่ใจดีลองปลูกแล้วเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับที่ไร่เราได้ปลูกมาวัดผลมาแล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวอย่างนะครับที่เราปลูกไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ การทำปุ๋ยหมักดินปลูกทุเรียนกันครับไปครับ ครับทุกคนก่อนอื่นผมขอแนะนำส่วนผสมนะครับที่เราจะใช้ในการทำดินหมัก ดินหมักสำหรับปลูกทุเรียนนะครับอันแรกนะครับเนื่องจากว่า ผมมีวัตถุดิบทั้งหมดนะครับผมก็เอามาใช้นะฮะอันแรกก็คือขี้หมูแห้งนะครับ อันที่สอง ขี้วัวครับขี้วัวแห้งแล้วก็นี่คือดินนะครับ ดินหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนี่คือผมจะเทียบสัดส่วนทุกอย่างเป็นหนึ่งส่วนนะครับเพราะฉะนั้นดินเท่าที่เห็นนี่คือประมาณ หนึ่งกระป๋องเล็กผมก็จะใช้สองถุงนะครับที่ตักไว้แล้วเนี่ยก็จะเท่ากับประมาณหนึ่งถังสีนะครับ ขี้หมูกับขี้วัวก็ถ้าเทรวมกันก็ประมาณใกล้ๆเคียงหนึ่งถังสีนะครับ นอกนั้นก็เป็นรำข้าวรำข้าวก็ประมาณครึ่งหนึ่งของสัดส่วนทั้งหมด แล้วก็แกลบอีกหนึ่งส่วนแกลบดิบนะครับแล้วก็ใบไม้ ผมมีใบก้ามปูนะครับผมก็เอามาใช้แต่ถ้า คนไหนมีใบอะไรก็เอามาใช้ได้หมดนะครับให้เป็นใบไม้ แล้วก็ส่วนน้ำหมักที่ใช้ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แล้วก็ น้ำจาวปลวกที่เราไปตักมานะครับ แล้วผมมี น้ำหมักขี้หมูนะครับซึ่งผมเคยหมักไว้นานแล้วผมก็เอามาใช้นะครับไม่ว่าเราจะมีน้ำหมักอะไรก็ขอให้ใช้ตัวนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องตามผมทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าสูตรนี้จะไม่ใช้น้ำตาลนะครับเพราะว่าผมใช้จาวปลวกมาแทน แล้วก็น้ำ หนึ่ง บัวแต่ถ้าเราจะดูความชื้นอีกทีถ้าความชื้นไม่พอเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่มเข้าไปแล้วก็เพิ่มสัดส่วนน้ำหมักเข้าไปอีกได้นะครับโอเคเรามาดูวิธีการทำครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ผมผสม กอง ดินหมัก นะครับสำหรับปลูกทุเรียนเป็นที่เรียบร้อย เมื่อครบหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะนำไปปลูกทุเรียนกัน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเอาดินมาที่จุดที่จะปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ทุเรียนที่เอามามีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ วัดจากก้นถุงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เซนนะครับ ทุกคนหลังจากนี้เราก็จะมาเตรียมพื้นที่ปลูกกันครับ อ่าครับทุกคนตอนนี้ก็ ผมทำการปลูกทุเรียนในแบบฉบับของไร่ใจดีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะสภาพพื้นดินของทางภาคอีสานนะครับ ถ้าหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยก็ดินเขาจะแข็งมากนะครับขุดไม่ค่อยลงเพราะฉะนั้นเราต้องช่วย พรวนดินให้เขาเพื่อให้รากเขาเดินได้ดีขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เปิด เปิดหลุมเพื่อที่จะตั้งต้นทุเรียนลงไปนะครับหลังจากที่เรา ตั้งลงไปเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการเอาดินหมักที่เราได้ทำการหมักสำหรับการปลูกทุเรียนมาโอบ แทนการพูนดินนะครับเพราะว่าถ้า ปลูกเสร็จปุ๊บเราเอาดินมาโอบเลยนะครับตามสภาพดินที่บอกคือ ถ้าดินมีความแห้งนะครับวันไหนที่เราลืมรดน้ำแล้วดินแห้งเนี่ยเขาจะแข็งมากเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาที่รากเขาเดินไม่ได้นะครับเดินได้ลำบากแล้วก็ โดยสภาพดินของทางอีสานเนี่ยก็ ธาตุอาหารทางดินเนี่ยก็จะต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม การปลูกทุเรียนของคนส่วนใหญ่ในภาคภาคอีสานเนี่ยปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายเพราะว่าเราต้องนึกถึงสภาพที่ว่า ทุเรียนเมื่อปลูกลงไปเขาก็ต้องการอาหารเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูต้น ของเขานะครับให้อยู่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดค้นสูตร ดินสำหรับปลูกทุเรียน เพื่อที่จะปลูกเสร็จปุ๊บเมื่อรากเขาเริ่มเดินเขาก็จะมาเจออาหารที่เราหมัก กับดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างต้นที่ ปลูกไปแล้วนะครับประมาณสองเดือนในแบบฉบับเดียวกันไปเราไปดูกันครับ อ่าครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงต้นที่ผมทำการ ทดสอบต้นแรกเลยนะครับที่ว่าต้นแรกของการปลูกด้วยดินหมักใจดีสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ นี่เราเรามาดูใกล้ๆกันนะครับหลังจากปลูกมาสองเดือนกว่าๆเข้าเดือนที่สามนะครับทุกคนดูนะครับ ก็จะมีการแตกยอดอย่างนี้ตลอดเลยนะครับเนี่ย ยอดของเขาจะแตกตลอดเวลาเลยแล้วใบเก่าก็ยังอยู่นะครับมีร่วงหล่นบ้างนะครับมี หนึ่งสองสามเท่าที่เห็นสาม สี่ใบนะครับสี่ห้าใบที่หล่นไปก็ถือว่าน้อยมากแล้วเป็นการปลูกที่ ผมไม่มุงสแลนเลยนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็รดน้ำด้วยมือเพิ่งจะมาติดตั้งสปริงเกอร์ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับหลังจากปลูกไปได้สองเดือนเสร็จๆก็รดน้ำด้วยมือมาตลอดนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับเท่าที่ดูเพราะฉะนั้นผมก็เลย มั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำนั้น ดีกับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ไม่ส่ออาการว่าจะเกิดโรคอะไรเลยนะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ไร่ใจดีได้ทำขึ้นมาแล้วก็พยายามถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการ สำหรับใครที่อยากปลูกทุเรียนนะครับมาเรียนรู้ประสบการณ์ที่เราประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับอะไรที่สำเร็จก็นำไปใช้อะไรที่ล้มเหลวก็ถือว่าเป็นบทเรียนได้เรียนรู้ไปนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะได้แชร์ประสบการณ์ให้ในครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามไร่ใจดีเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมทำได้ทุกคนทำได้ครับสวัสดีครับ